จะพาคุณผู้ชมไปรับประทานข้าวหมูทอด ร้านนี้เจ้าของร้านนะคะ ดีกรีเป็นถึงแชมป์วินเซิร์ฟนะคะ
อื้อฮือ
เป็นนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทย
ครับ
แล้วบอกว่าคว้าแชมป์มาแล้วด้วย แต่ว่าช่วงวิกฤตโควิดทำให้ต้องปรับเปลี่ยนมาขายข้าวหมูทอดค่ะ
อา
ร้านนี้เขาชื่อว่าร้านหมูบินข้าวหมูทอด
ครับ
อยู่ปากซอยเขาตะโลจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นร้านข้าวหมูทอด เปิดได้ไม่นานน้องใหม่เลยแหละ แต่กำลังได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งหน้าร้านและโลกโซเชียล
เพราะว่าเห็นคนเยอะก็เลยเข้ามาลองแล้วก็ติดใจเลย
ด้วยรสชาติที่อร่อยถูกปากแถม เติมข้าวไม่อั้นจ้า
โอ้โฮ
บริการน้ำพริกผักสดฟรี ถูกอกถูกใจลูกค้าล่ะค่ะแวะเวียนกันมาอุดหนุนกันเป็นประจำเลยนะคะ
ครับ
สูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ อยู่ที่การใช้เนื้อหมูค่ะ เขาจะมีการเลือกเนื้อหมูส่วนต่างๆ หมักตามสูตรพิเศษให้ได้รสชาติในตัว ทอดจนกรอบนอกนุ่มใน เนื้อชุ่มฉ่ำไม่แห้งเกินไปค่ะ
ครับ
แถมไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ เมนูแนะนำก็คือข้าวหมูบิน รวบรวมเอาทุกอย่างไว้ในจานเดียว
อื้อฮือ
ราคาเพียงแค่หกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วยังมีเมนูอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูสามชั้นข้าวไก่ทอดข้าวตับกระเทียม
ครับ
อีกกว่า สี่สิบ รายการราคาเริ่มต้นที่
โอ้โฮ <chuckles>
สามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ เจ้าของร้านก็คือคุณสโรชาพุ่มไพรหรือว่าน้องโม นักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทย แชมป์วินเซิร์ฟเวิลด์คัพ สองพันสิบเอ็ด ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ บอกว่าเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ไงทางสมาคมวินเซิร์ฟก็ให้นักกีฬาหยุดพักทำกิจกรรมทั้งหมดหยุดซ้อมไปเลย
เพราะว่าเห็นคนเยอะก็เลยเข้ามาลอง
ครับ
เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นระยะเวลา หก เดือน เจ้าตัวเลยต้องบอกว่าพักไปในสนามนะคะ ก็เลยหันมาทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกับครอบครัว เปิดเป็นร้านหมูบินข้าวหมูทอด แม้ว่าช่วงแรกเนี่ยธุรกิจจะชะงักไปบ้างค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยนั่งทานที่ร้านไม่ได้ แต่ก็ปรับรูปแบบมาขายออนไลน์แทน แต่หลังจากคลายล็อกดาวน์แล้วตอนนี้ลูกค้าเนี่ยนั่งกันเต็มร้านเลย ธุรกิจกลับมาดีขึ้นเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะหันมาทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักแล้วด้วย
โอ้โฮ
นะคะ แล้วก็เตรียมเปิดสาขาเพิ่มด้วยค่ะใครสนใจแวะไปรับประทานได้นะคะ
อื้อฮือ
ร้านหมูบินข้าวหมูทอดปากซอยเขาตะโลจังหวัดชลบุรี เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มเลยจ้ะ
โอ้โฮ ร้านหมูบิน บินเข้ามาอยู่ในท้องของเรา สอง คน
แล้วเราก็บินไปกิน เออไม่ใช่ <laughs> โทษที
<laughs>
เราจะรีบไปทันทีนะคะ
เล่น Windsurf แล้วก็เสิร์ฟถึงที่ด้วย
ใช่ เห็นว่า โอ้โห
<chuckles> โอ้ เป็นเรื่องราวที่ดีนะ
อยากกินใช่ไหมพี่แบงค์
อยากกินเห็นหมูทอดแล้วก็ อื้อฮือ น้ำลายไหลอะนะ
ใส่แจ่วนะเติมน้ำพริก
โอ้โฮ
กินกับผักจิ้ม
อาพอแล้วๆ ๆ ๆ พักดีกว่า พักดีกว่า เดี๋ยวจะหิวไปมากกว่านี้นะ
ฟินมากๆ